คดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่โด่งดังและน่ากลัวที่สุดของประเทศอินโดนีเซีย มีผู้หญิงคนหนึ่งได้นัดเจอกับเพื่อนสนิทของเธอที่ร้านกาแฟในห้างห้างหนึ่งใจกลางเมืองจาการ์ตา และเพียงแค่เธอจิบกาแฟไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ติดตามที่ช่อง The Old Story ช่องนี้มีเรื่องเล่า เจสสิก้า วองโซ เกิดในปี 1988 ในกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย เธอมีพี่น้องทั้งหมด 3 คน และเจสสิก้าเองเป็นคนสุดท้อง เธอเติบโตจากครอบครัวที่ร่ำรวย มีพร้อมทุกอย่าง เธอเรียนโรงเรียนที่ดีและมีสังคมที่ดี ครอบครัวของเธอเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่เกี่ยวกับพลาสติก และจัดจำหน่ายรายใหญ่ในอินโดนีเซีย หลายคนเรียกพ่อของเธอว่าราชาพลาสติก และในปี 2005 พ่อแม่ของเจสสิก้าย้ายไปซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย แต่เจสสิก้าไม่ได้ย้ายไปกับพวกเขา เธออยู่ที่จาการ์ตาจนเรียนจบมัธยมปลาย เมื่อเจสสิก้าเรียนจบในปี 2008 เธอย้ายตามพ่อแม่ของเธอไปในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และเข้าเรียนต่อที่ Billy Blue College of Design เมื่อเธอมาเรียนที่นี่ก็ได้เจอกับนักเรียนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนอินโดนีเซียเหมือนกัน เธอชื่อว่ามีนาซาริฮีน มีนาซาลิฮีนเกิดในปี 1988 มีนาเติบโตมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและครอบครัวของเธอมีบริษัทใหญ่ในประเทศอินโดนีเซีย เช่นเดียวกับเจสสิก้า มีนาได้เข้าเรียนและรู้จักกับเจสสิก้า และไม่นานทั้งสองคนก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ ทั้งสองคนมีอะไรที่คล้ายกันมาก การใช้ชีวิตคล้ายๆกัน ความชอบที่คล้ายกัน การใช้ชีวิตในซิดนีย์ของทั้งคู่ดูมีความสุขมากๆเลยค่ะ มีนากลายเป็นเพื่อนที่ดีของเจสสิก้า ในกลุ่มเพื่อนมีด้วยกัน 4 คน เจสสิก้า มีนา ฮานี และเวรา แต่เมื่อจบการศึกษาทุกคนก็ต่างมีหน้าที่การงานและต้องแยกย้ายกัน มีนา ฮานี และเวราเลือกที่จะกลับประเทศอินโดนีเซีย มีเพียงเจสสิก้าเท่านั้นที่จะทำงานและใช้ชีวิตอยู่ในออสเตรเลีย ต่อมาในเดือนมิถุนายนปี 2015 มีนากลับไปเที่ยวพักผ่อนที่ซิดนีย์ เธอติดต่อบอกเจสสิก้าให้รู้ว่าเธออยู่ในเมืองและทั้งสองคนนัดพบกันเพื่อมาทานอาหารเย็น แต่บรรยากาศในการทานมื้อเย็นนี้ก็เปลี่ยนไปค่ะ เมื่อมีนาแนะนำให้เจสสิก้าเลิกกับแฟนของเธอ มีนารู้ว่าแฟนของเจสสิก้าเสพยาและเป็นอันตรายต่อเจสสิก้า และมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรง แต่ตลอดการสนทนาเจสสิก้าเงียบ เธอไม่ตอบสนองต่อคำพูดของมีนา และเมื่อมีนาพูดจบ เจสสิก้าก็ลุกขึ้นทิ้งมีนาไว้ในร้านอาหารโดยไม่บอกลาเธอสักคำ เหตุการณ์นี้ทำให้มีนาตกใจมาก และหลังจากอาหารเย็นมื้อนี้ เธอรู้สึกไม่สบายใจกับเจสสิก้า เธอบอกอารีฟคู่หมั้นของเธอว่า เธอไม่อยากเจอกับเจสสิก้าเพียงลำพังอีก หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคู่ไม่ติดต่อหรือพูดคุยกันอีกเลย และในเดือนพฤศจิกายนปี 2015 5 เดือนหลังจากการพบกับเจสสิก้าในซิดนีย์ มีนาแต่งงานกับอารีฟในบาหลี ทั้งคู่มีงานแต่งดุจในเทพนิยาย โดยในงานเลี้ยงนี้มีเพื่อนร่วมงานมาเป็นจำนวนมาก แต่มีนาไม่ได้ชวนเจสสิก้ามางานนี้ด้วย มีนาเป็นคนสวยและฉลาด มีสามีที่น่ารัก ชีวิตของเธอดูสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างกับเจสสิก้าในวันที่ 26 มกราคม 2015 แพทริก โอคอนเนอร์ แฟนหนุ่มของเจสสิก้าได้โทรแจ้งตำรวจ เขาบอกว่าเจสสิก้าขู่ว่าจะฆ่าตัวตายด้วยมีด และในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน เจสสิก้าขับรถชนเข้ากับบ้านพักคนชรา ใกล้กับบ้านของเธอเมื่อเวลา 02:20 น.ด้วยอาการมึนเมาอย่างมาก เจสสิก้าที่ได้รับบาดเจ็บ เธอมีซี่โครงร้าว 2-3 ซี่ มีรอยฟกช้ำ และ 2 เดือนต่อมา แพทริกแฟนหนุ่มของเจสสิก้าก็ได้โทรหาตำรวจอีกครั้ง โดยบอกว่าเจสสิก้าพยายามรมควันตัวเองในห้องนอนของเธอ คราวนี้เธอไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆค่ะ ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายน แพทริกไม่สามารถทนอยู่ต่อกับเจสสิก้าได้แล้ว และเขาเข้าหาตำรวจเพื่อขอคำสั่งห้ามให้เจสสิก้าเข้าใกล้เขาอีก และด้วยเหตุนี้เจสสิก้าส่งข้อความเสียงและข้อความข่มขู่เขาหลายข้อความเพื่อขู่ว่าจะทำร้ายตัวเองอีกครั้ง เธอยังติดต่อและคุกคามเพื่อนและครอบครัวของเขาอยู่ตลอดเวลา เขารู้สึกไม่ปลอดภัยและห่วงความปลอดภัยของครอบครัวและเพื่อนๆของเขามากๆเลยค่ะแพทริกบอกว่าเจสสิก้ามีพฤติกรรมที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และต่อมาเจสสิก้าเธอถูกไล่ออกจากงานในตำแหน่งนักออกแบบกราฟิกที่ New South Wales Ambulance นี่ถือว่าเป็นจุดตกต่ำสุดสำหรับเจสสิก้าเลยทีเดียวค่ะ ทั้งโดนแฟนทิ้ง โดนห้ามเข้าใกล้ ตกงานและเธอโดดเดี่ยวมากๆเลยค่ะ เจสสิก้าเธอตัดสินใจกลับจาการ์ตาและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่ก่อนที่เจสสิก้าจะออกจากออสเตรเลียไปจาการ์ตา เธอเริ่มแชทหาเพื่อนๆ แชทหามีนา ฮานีที่อาศัยอยู่ในจาการ์ตา ว่าเธอกำลังจะกลับไปเจอพวกเขา เธอส่งข้อความแรกในวันที่ 5 ธันวาคม 1 วันก่อนออกจากซิดนีย์ แต่มีนาไม่ตอบข้อความในทันที เธอใช้เวลา 2-3 วันในการตอบเจสสิก้า เมื่อเจสสิก้าพยายามนัดพบเธอ เธอทั้งขอร้องและอ้อนวอนมีนาจนมีนาใจอ่อนและไปตามนัดเพื่อเจอกับเจสสิก้า เจสสิก้านัดพบพวกเธอในวันที่ 6 มกราคม ที่ร้านกาแฟศูนย์การค้าแกรนด์อินโดนีเซีย และในวันที่ 6 มกราคม เจสสิก้ามาถึงร้าน 15:30 น.ก่อนเวลานัดประมาณ 90 นาที เจสสิก้ายืนพูดคุยกับพนักงานสักพักและเธอก็เดินกลับออกไป แต่เมื่อเวลา 16:14 น.เจสสิก้าเดินกลับเข้ามาพร้อมกับถุงกระดาษ 3 ใบจากร้าน Bath and Body ที่คาดว่าจะเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆของเธอ ในภาพจะเห็นว่าเธอเดินรอบๆ มองหาโต๊ะ และเธอเดินตรงไปที่โต๊ะหมายเลข 54 2-3 นาทีต่อมา เธอก็เดินกลับไปที่บาร์แล้วสั่งเครื่องดื่ม 3 แก้ว ได้แก่ค็อกเทล 2 แก้ว และกาแฟแบบเวียดนาม 1 แก้ว ซึ่งเธอเริ่มสั่งอาหารก่อนเวลานัดพบถึง 40 นาที และในเวลา 16:24 น.พนักงานเสิร์ฟนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ เจสสิก้านำถุงช้อปปิ้งของเธอมาวางไว้บนโต๊ะ เรียงต่อกันเหมือนจะต้องการบังอะไรสักอย่าง ซึ่งผิดปกติจากคนทั่วๆไปที่จะวางถุงไว้ข้างๆ เมื่อพนักงานเสิร์ฟเดินไปแล้ว เจสสิก้าขยับตัวอีกครั้ง โดยขยับตัวเอี้ยวไปทางด้านหลัง ในกล้องเห็นความเคลื่อนไหวของเธอ แต่ภาพอาจไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ต่อมาเวลา 17:15 น.มีนาและฮานีมาถึงร้าน ซึ่งสายไป 15 นาที ซึ่งหมายความว่าเครื่องดื่มได้อยู่บนโต๊ะนานกว่า 45 นาที เมื่อเจสสิก้าเห็นพวกเขา เธอลุกขึ้น เพื่อนๆกอดกันและทักทายกันก็เป็นปกติค่ะเมื่อทักทายกันแล้วทั้ง 3 คนก็เข้าไปนั่งที่โต๊ะ โดยมีมีนานั่งอยู่ตรงกลาง ขนาบข้างด้วยเจสสิก้าและฮานี จากนั้นเจสสิก้าพูดขึ้นมาว่า นี่กาแฟสำหรับเธอ แล้วได้ยื่นแก้วกาแฟใบนั้นให้กับมีนา ทันทีที่มีนาจิบกาแฟ เธอสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอหันมาถามและพูดว่ารสชาตินี้มันแย่มากๆเลยมีนาหันไปถามฮานีและเจสสิก้าบอกให้พวกเขาลองชิมกาแฟของเธอ แต่ทั้งคู่ปฏิเสธที่จะลองชิม อีกไม่กี่นาทีต่อมา มีนาก็มีอาการชักและอาเจียนออกมาเป็นฟองออกจากปากของเธอ ขณะที่เธอเริ่มชัก มีนาก็ล้มลง ความโกลาหลก็เกิดขึ้น พนักงานและผู้จัดการก็รีบเข้ามาช่วย ฮานีเรียกชื่อของเธอและพยายามปลุกเธอ แต่เจสสิก้ากลับยืนมองเฉยๆ โดยไม่ตกใจหรือว่าช่วยเหลือมีนาเลย และสิ่งที่น่าสังเกตจากกล้องวงจรปิด เจสสิก้าเธอยืนเกามือของตัวเองเหมือนโดนอะไรเข้า ผู้จัดการร้านคิดว่ามีนาอาจจะเป็นลมบ้าหมูหรือมีอาการชักปกติ ผู้จัดการร้านสั่งให้เจ้าหน้าที่เรียกรถพยาบาลและนำถังออกซิเจนมาด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินรีบเข้ามาช่วยมีนา แต่เจสสิก้ากลับหันไปพูดกับผู้จัดการร้านและถามพวกเขาว่าพวกเธอใส่อะไรลงไปในกาแฟใบนี้ ทันทีที่ได้ยินคำพูดนี้ทำให้ผู้จัดการร้านรู้สึกแปลกใจในทันที ทำไมคนคนนี้พูดว่าอะไรอยู่ในเครื่องดื่ม ผู้จัดการร้านบอกพนักงานว่าอย่าทิ้งกาแฟเวียดนามแก้วนี้ ของที่อยู่ในแก้วให้เก็บไว้ทั้งหมด ฮานีโทรหาอารีฟและบอกว่ามีนามีอาการชักและมีฟองออกจากปากของเธอ อารีฟตกใจมากและเดินทางไปที่โรงพยาบาล เมื่อมีนามาถึงโรงพยาบาล เธอก็จากไปแล้ว มีนาถูกแจ้งว่าเสียชีวิตในเวลา 18:30 น.ของวันพุธที่ 6 มกราคม ปี 2016 ต่อมาผู้จัดการร้านของโอลิเวียมอบกาแฟเวียดนามของมีนาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันเกิดเหตุ 3 วันต่อมาผลของการทดสอบก็เปิดเผยว่ากาแฟเย็นมีปริมาณไซยาไนด์ในปริมาณที่อันตรายถึงชีวิต และมีการชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลผลสรุปในช่วงเช้าของวันที่ 10 มกราคมผลวินิจฉัยระบุว่ามีความผิดปกติในช่องท้องของมีนาเกิดจากสารกัดกร่อนทำให้มีเลือดออกบริเวณช่องท้อง นอกจากนี้ยังพบสารไซยาไนด์แต่เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตำรวจจับตาดูเจสสิก้าเนื่องจากพฤติกรรมของเธอในวันที่มีนาเสียชีวิตทำให้ตำรวจมีความสงสัยในตัวเธออย่างมาก แต่เพียง 3 สัปดาห์หลังจากการเสียชีวิตของมีนา เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 30 มกราคม ตำรวจได้เข้าจับกุมเจสสิก้าแน่นอนว่าทันทีที่เธอถูกจับกุม เจสสิก้าปฏิเสธต่อสาธารณะว่าเธอไม่ได้วางยาพิษเพื่อนของเธอแน่นอน ในการตรวจค้นตำรวจพบว่าเจสสิก้าทิ้งกางเกงที่เธอใส่ในวันนั้น เจสสิก้าบอกว่าเพราะว่ากางเกงตัวนั้นเปื้อนอาเจียนขณะที่เธอพยายามช่วยมีนา แต่อย่างไรก็ตามในวิดีโอที่ปรากฏเจสสิก้าไม่ได้ให้ความช่วยเหลือมีนาเลย เธอได้แต่ยืนมองอยู่เฉยๆ ระหว่างการจับกุมเธอมีใบหน้าที่สงบและมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ที่ตำรวจต้องรีบทำการจับกุมเพราะกลัวว่าเจสสิก้าจะหนีออกนอกประเทศ เพราะเจสสิก้าเป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลีย 6 สัปดาห์หลังจากมีนาเสียชีวิต เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในออสเตรเลีย และขอเอกสารเกี่ยวกับภูมิหลังของเจสสิก้า ขณะที่เธออาศัยอยู่ในออสเตรเลีย ซึ่งแน่นอนว่าเจสสิก้ามีคดีเกิดขึ้นในออสเตรเลียถึง 13 คดี แน่นอนว่าคดีนี้เป็นที่สนใจของประเทศอินโดนีเซีย มีสื่อมาทำข่าว แต่การปรากฏตัวของเจสสิก้านั้นมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มไม่ได้วิตกกังวลใดๆ เธอโบกมือทักทายกล้องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและในวันที่ 5 ตุลาคม ปี 2016 เจสสิก้า คูมาลาวองโซ ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมวายันมีนา ซาลิฮีน เพื่อนของเธอโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า เมื่อผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษา ห้องพิจารณาคดีก็ส่งเสียงตบมือและเสียงเชียร์ด้วยความโล่งใจ คนส่วนใหญ่คิดว่าแรงจูงใจของเจสสิก้าที่ฆ่ามีนาคือความโกรธที่เพื่อนของเธอแนะนำให้เธอเลิกกับแฟนหนุ่มของเธอและพวกเขาคิดว่าพฤติกรรมและการกระทำทั้งหมดของเจสสิก้าพิสูจน์ให้เห็นว่ามีการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าสำหรับอาชญากรรมนี้ แต่ในสุดท้ายนี้ไม่ว่าเรื่องนี้จะมีเบื้องหลังแบบไหน คนที่เสียใจมากที่สุดก็คือครอบครัวของมีนา เพราะมีนาเพิ่งแต่งงานเตรียมสร้างครอบครัว และชีวิตของมีนาต้องจบลงด้วยกาแฟเพียงแก้วเดียวเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่ากาแฟเย็นของเวียดนามนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมในช่วงนั้น เป็นอีกหนึ่งเมนูของร้านกาแฟทั่วเมือง กาแฟที่ได้รับความนิยมจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ ส่วนตัวก็เองคิดว่าคดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีที่มีความน่ากลัว ใครจะไปคิดนะคะ ว่าเพียงแค่เราไปนั่งร้านกาแฟและรับกาแฟแก้วหนึ่งจากเพื่อนสนิท จะนำพาไปสู่โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น เรื่องนี้สอนใจพวกเราได้เป็นอย่างดี อยากให้เพื่อนๆทุกคนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง แต่ก็อย่าวิตกกังวลจนเกินไป เพราะเรื่องราวแบบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป ด้วยความที่คลิปนี้เป็นคลิปแรก ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยติชม ก็ยินดีที่จะปรับปรุงและแก้ไขในคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะคะ ก่อนที่จะจากกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ